เมื่อวานเราได้โฟนอินกับคุณสมคิด เชื้อคงนะครับในเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรม สุดซอยไม่สุดซอยวันนี้เราจะไปคุยกับทางพรรคประชาธิปัตย์บ้างนะครับคุณศุภชัย ศรีหล้าสสพรรคประชาธิปัตย์ จังหวัดอุบลราชธานีครับสวัสดีครับคุณศุภชัยครับ
สวัสดีครับคุณสุชัยครับท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านด้วยครับ
ครับคุณศุภชัยครับกฎหมายนิรโทษกรรมตอนนี้ดูสุดซอยไม่สุดซอยพรรคประชาธิปัตย์มองยังไงครับ
ตกลงเป็นกฎหมายนิรโทษกรรมหรือกฎหมายล้างผิดนะครับ
<laughs> นิรโทษกรรมนิรโทษกรรมกับล้างผิดก็เหมือนกัน
ต่างกันนะครับ
ครับ
ต่างกันเพราะว่าโดยปกติ กฎหมายเวลาจะออกมาเนี่ยเราต้องยึดหลักเพื่อรักษาระบบนิติรัฐของบ้านเมือง
ครับ
ระบบนิติรัฐนี่เป็นระบบที่สำคัญมาก แต่ถ้าเมื่อใดเราจะออกกฎหมาย มาโดยที่เป็นการทำลายหลักนิติรัฐ เมื่อนั้นแสดงว่าบ้านเมืองของเราเนี่ยกำลังจะทำลายคือแปร
อืม
ซึ่งมีความสำคัญมาก
ฮะ
พวกเรามองกันว่ากฎหมายที่กำลังจะออกอยู่ในขณะนี้ ถ้าจะว่าไปแล้วมันไม่ปกติ
อืม
ถ้าออกกฎหมายฉบับนี้เท่ากับว่าไปล้างความผิดซึ่งศาลสถิตยุติธรรม ได้ตัดสินไปแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีการทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งเราถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ ที่ผมได้เรียนตั้งแต่ต้นว่าเป็นกฎหมายล้างผิด
ครับ
เพราะฉะนั้นกรอบการเสนอกฎหมายเบื้องแรกของคุณวรชัยเหมะ
อืม ครับ
ที่เสนอเข้าสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ในชั้นรับหลักการ
ครับ
วันนั้นมุ่งที่จะนิรโทษกรรมให้กับพี่น้องประชาชนที่มาชุมนุม
ครับ
แล้วเป็นความผิดละหุโทษ หมายความว่าถ้ามาชุมนุม มาเรียกร้องสิ่งที่บอกกันอ้างกันว่าเป็นประชาธิปไตยวันนั้น
ครับ
เรานิรโทษกรรมให้คือเรายกโทษให้
ครับ
คือตัดว่าไม่เสมือนไม่ได้มีการกระทำความผิด
ตรงนี้เห็นด้วยไหมครับฉบับคุณวรชัย
ในชั้นต้นของคุณวรชัยเราเห็นด้วยครับ
อืม
ตัดคุณอภิสิทธิ์ออกมา ตัดคุณสุเทพออกมาตัดผู้บงการออกมา
ฮะ ครับ ครับ
ตัดคนเผาศาลากลางออก
แกนนำอืมครับ
คนฆ่าพลเอกร่มเกล้าออกมาพวกนี้ต้องเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
อืม
จะยกโทษให้คุณอภิสิทธิ์จะนิรโทษกรรมให้คุณอภิสิทธิ์ผมศุภชัย ศรีหล้าก็ไม่เห็นด้วยนะครับ
อืม
ถ้าคิดว่าคุณอภิสิทธิ์มีส่วนในการสั่งฆ่าประชาชน
ครับ
แต่ยกโทษให้คุณสุเทพเทือกสุบรรณผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับ
ครับ
ต้องว่ากันไปตามกฎหมายถ้าสั่งฆ่าประชาชนโดยมิชอบต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายว่ากันไปตามกฎหมายเมือง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นในชั้นต้นของคุณวรชัยเหมะซึ่งเสนอหลักการว่าจะนิรโทษกรรมให้พี่น้องประชาชนที่มาร่วมชุมนุมในขณะนั้นเราเห็นด้วย
ครับ
แต่ถ้าบุคคลใด กระทำความผิดกฎหมายอาญา
ครับ
จะไปเผาวางเพลิงทำลายทรัพย์สินหรือปล้นสะดมหรือฆ่าผู้อื่นหรือบงการฆ่าผู้อื่นหรือบงการให้เกิดความเสียหายต่างๆ ในชั้นนี้ในกรณีอย่างนี้ผมไม่เห็นด้วยครับ
อืมครับแต่
เพราะผมถือว่าถ้า
อืม
นิรโทษกรรมให้บุคคลกลุ่มต่างๆเหล่านี้ได้ต่อไปในอนาคตคุณสุชัยครับ
ครับ
ท่านผู้ฟังครับต่อไปในอนาคตเราระดมพี่น้องประชาชนมาเรียกร้องเลย เผาทำลายบ้านเมืองเลย
อืม อืม
ถ้าชนะเลือกตั้งก็นิรโทษกรรมให้แล้วบ้านเมืองจะอยู่ยังไงครับ
อืม
ในอนาคต
แต่ก็ครับ
กรณีนี้ก็จะกลายเป็นกรณีตัวอย่างให้กลุ่มคนต่างๆมาเรียกร้องและทำกรณีที่คล้ายคลึงกันอย่างนี้ไปไม่รู้จักหยุดไม่รู้จักหย่อน และบ้านเมืองจะอยู่ยังไง
ครับ
ถ้าเกิดกรณีนี้ได้ต้องเกิดกรณีในลักษณะเดียวกันนี้อีกหลายครั้งไม่นับไม่ถ้วนในอนาคต
อืม
ผมว่าบ้านเมืองวุ่นวายแน่
ครับ
ผมจึงเรียนในชั้นต้นว่าการออกกฎหมายล้างผิดในขณะนี้นั่นเท่ากับว่าเป็นการทำลายหลัก นิติรัฐของเราซึ่งพวกเราฟูมฟักกันมารักษากันมาในขณะเดียวกันองค์กรระหว่างประเทศหลายองค์กรก็ไม่เห็นด้วยนะครับ
ครับ
เขาก็บอกว่านี่เป็นการทำลายหลัก rule of law คือทำลายหลักนิติรัฐ และที่สำคัญที่สุด ผมมองว่ากรณีนี้เป็นกรณีของการเปิดเผยโฉมหน้าที่แท้จริงว่าความต้องการของพรรคเพื่อไทยความต้องการของรัฐบาลอยู่ตรงไหน นั่นแปลว่าที่บริหารราชการบ้านเมืองมา2 ปี การไปรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งกับพี่น้องประชาชนด้วยการโฆษณาว่าจะทำสิ่งนู้นสิ่งนั้นสิ่งนี้มาก็ดีในท้ายที่สุดปลายทางที่ต้องการคือกฎหมายฉบับนี้นี่เอง นี่คือปลายทางที่ต้องการอย่างแท้จริงอย่างอื่นไม่ใช่ของจริงครับ
อืม
กฎหมายฉบับนี้คือของจริงที่ซุกซ่อนอยู่และมาเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงให้พวกเราได้เห็นอยู่ในขณะนี้ครับ
แต่ก็ยังไม่ถึงที่สุดใช่ไหมครับเพราะเขาจะต้องมีการพูดคุยมีตอนมีเข้าสภาอีกคุณศุภชัยแน่ใจว่าน่าจะเป็นนิรโทษสุดซอยจริงๆเขาจะต้องดันไปถึงตรงนั้นจริงๆหรือเปล่าครับ
คุณสุชัยครับท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านครับวันนี้ผมเป็นบุคคลหนึ่งที่แปลยติ ในจำนวน100 กว่าคน
ครับ
ที่แปลยติกฎหมายฉบับนี้
ครับ
วันนี้ผมไปชี้แจงกับคณะกรรมาธิการว่าผมมีเหตุผลอย่างไรในการแปลยติ
ครับ
นั่นคือคำแปลยติของผมในมาตรา 3คงไว้เฉพาะพี่น้องประชาชนที่ไปร่วมชุมนุม แต่นอกเหนือจากนั้นคนบงการก็ดีคนที่ว่ากันว่าสั่งฆ่าประชาชนก็ดีถ้าพิสูจน์ได้คนวางเพลิง
ครับ
คนที่ฆ่าพี่น้องประชาชนคนทำลายทรัพย์สมบัติสถานที่ราชการต่างๆกลุ่มคนเหล่านี้ผมไม่นิรโทษกรรมให้ผมไปชี้แจงนะครับ
ครับ แต่ก็บอกว่ากฎหมายเนี่ยไม่สามารถจะเลือกปฏิบัติได้ถ้าหากว่านิรโทษต้องนิรโทษหมดเลยจะไปเลือกคนใดคนหนึ่งไม่ได้ใช่ไหมครับในข่าวที่ออกมาตั้งแต่ต้น
คำว่านิรโทษกรรมนิรโทษให้ใครล่ะครับ ถ้านิรโทษกรรมบอกว่านิรโทษให้กลุ่มคนที่ ไป ร่วมชุมนุมคำว่าไปร่วมชุมนุมนี่แปลว่าทุกคนที่ไปร่วมชุมนุมไม่ผิดครับ
อืมอืม
แต่ถ้านิรโทษกรรมเขียนต่อไปอีกว่านอกจากคนร่วมชุมนุมแล้วยังหมายรวมถึงคนฆ่าประชาชนคนบงการคนเผาวางเพลิงเผาทรัพย์เห็นไหมครับตอนแรกร่วมชุมนุมอย่างเดียวใช่ไหมครับ
อืม อืม
แต่ถ้ามาเขียนต่อว่าให้หมาย ให้มาเขียนต่อว่าให้หมายรวมถึงคนบงการ หมายรวมถึงคนฆ่าประชาชนหมายรวมถึงคน วางเพลิงเผาทรัพย์
ครับ
ถ้าเขียนต่อด้วย สาระสำคัญเหล่านี้เพิ่มมากขึ้นนั่นเท่ากับว่าเป็นการขยายกรอบจากเดิมไงครับ
อืมอืม
ขยายกรอบจากเดิมที่หมายถึงเฉพาะผู้ร่วมชุมนุมเท่านั้น
ครับ ครับ
คำกล่าวอ้างที่จะมาอ้างบอกว่ามันต้อง เป็นกฎหมายที่เป็นธรรมครอบคลุมคนทุกคนถ้าบอกว่า
ทุกคน อืม
คน ร่วมชุมนุมแน่นอนเป็นผู้หญิงผู้ชายคนยากจนคนแก่คนชราถ้าเป็นคนร่วมชุมนุมได้เท่ากันหมดครับความหมายของความเท่าเทียมกันของกฎหมายอยู่ตรงนี้นะครับ อย่าให้เขาหลอกนะครับคุณสุชัย
อืม อืม
วันนี้ที่เขาพูดมาเขากำลังหลอกเรา
<chuckles>
ความเท่าเทียมกันของกฎหมายเขาไม่ให้แยกคนรวยเขาไม่ให้แยกคนจนเขาไม่ให้แยกเด็กเขาไม่ให้แยกคนแก่ไม่ให้แยกคนพิการนั่นหมายถึงความเท่าเทียมกันของกฎหมาย
ครับ ครับ
คือถ้าร่วมชุมนุมใครก็ได้ถ้าร่วมชุมนุมไม่ว่าจะเป็นใครได้หมดอันนี้คือความเท่าเทียมกันแล้วครับ
ครับ
แต่ถ้ามาหมายถึงคนบงการนั่นอีกอย่างหนึ่งแล้วนะครับ
ถามคุณศุภชัยตรงจริงๆตรงๆว่าเพื่อไทยเขาจะดันไปจนสุดซอยไหมหรือว่าจะถอยแล้วตอนนี้ดูกระแสสังคมเมื่อวานผมเปิดสายโฟนอินส่วนใหญ่ก็จะไม่เห็นด้วยนะครับ เขาจะถอยหรือเขาจะลุยต่อคุณศุภชัยคิดว่ายังไงในฐานะอยู่ในวงการเมือง
ที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่ไงครับว่าวันนี้ผมไปชี้แจงต่อกรรมาธิการ
ครับ
ผมไปเห็นบรรยากาศในที่ประชุมกรรมาธิการ
อืม
อ้อสุดซอยแน่ครับ
สุดซอยแน่
แน่นอนผมเห็นบรรยากาศในที่ประชุมกรรมาธิการการรวบรัดการตัดไม่ให้ผม แสดงเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คณะกรรมาธิการกำลังทำเหมารวมทั้งหมดยกเข่งผมไม่เห็นด้วยเพราะอะไรเขาบอกไม่ต้องพูดให้ไปพูดในสภาเห็นไหมครับคุณสุชัยถ้าไม่ให้พูดในสภาแปลว่าอะไร
ครับ อืม
แปลว่าพอถึงขั้นเข้าสู่ที่ประชุมสภาผมจะพูดเขาก็จะบอกว่าปิดอธิบาย เหมือนกับที่เคยทำตอนแก้ไขรัฐธรรมนูญวันนี้เห็นได้ชัดครับ
อืม ครับ
เห็นได้ชัดว่าเขามีเจตนาที่แท้จริงคือยกเข่งสุดซอยวันนี้สิ่งที่คุณทักษิณต้องการคือล้างผิดทุกกรณีของคุณทักษิณ ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ดินรัชดากรณีเงิน 46,000 ล้านที่ชี้แจงไม่ได้ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรหลังจากต่อสู้กันในศาลจนถึงที่สุดแล้วชี้แจงไม่ได้วันนี้จะยกเข่งเหมารวมทุกกรณีอย่างที่ผมได้กราบเรียนในเบื้องต้นนี้ด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นผมดูบรรยากาศวันนี้คุณสุชัยท่านผู้ฟังครับเอาแน่
ครับ เวลาหมดแล้วคุณศุภชัยอีก
จะถูกทำลายครับเสียดายครับ
เว เสียดายเวลาหมดแล้วนะครับแล้วประชาธิปัตย์จะทำยังไงต่อสั้นๆได้ไหมครับ
ผมว่า
ถ้ายกเข่งแล้วจะทำยังไงกันต่อ
วิถีทางในการต่อสู้ถ้าเข้าชั้นวาระ3ก็ต้องเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมกันสู้ครับ
ครับผมครับ
พี่น้องประชาชนต้องมารักษาหลักกฎหมายของบ้านเมืองหลักนิติรัฐของบ้านเมืองครับ
ครับ
ปล่อยผ่านเลยไปครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณศุภชัยครับขอบพระคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับดร.ศุภชัย ศรีหล้านะครับสสประชาธิปัตย์เมื่อวานเราคุยกับทางสมคิดเชื้อคงวันนี้เราก็มาคุยกับฝั่งประชาธิปัตย์ด้วยนะครับ